ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร เป็นผู้ที่มีไหวพริบ มีความสามารถในการปรับตัว และเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดีลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรัก โลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักจากคนที่คุณรัก ในทางตรงกันข้าม ความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป ลักษณะนิ้วมือนี้มีอัตราส่วนนิ้วเรียกว่า แกมมา ซึ่งมีลักษณะนิ้วดังนี้คือนิ้วกลางยาวกว่าทั้งนิ้วนางและนิ้วชี้ และนิ้วก้อยที่ยาวพอๆกับนิ้วหัวแม่มือ รูปแบบนิ้วนี้อาจเรียกว่า มือของวิศวกร หรือมือเชิงตรรกะ นิ้วกลางที่ยาวขึ้นเกี่ยวข้องกับความสามารถในการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา คุณจะมีความภูมิใจในความทะเยอทะยานของคุณ ในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงบุคลิกที่ดูสงบและชอบเก็บตัวมากกว่า นิ้วก้อยที่มีความยาวพอๆกับนิ้วหัวแม่มือบอกถึงความสามารถนำวิธีการปฏิบัติและความสมดุลมาปรับใช้ในชีวิตได้ ในขณะที่นิ้วนางและนิ้วชี้ที่ยาวเท่ากันบ่งบอกว่าคุณมีแนวทางดำเนินชีวิตที่รอบด้านและหลากหลาย รูปทรงมือแบบนี้เหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงลงมือปฏิบัติและความคิดสร้างสรรค์ เช่น วิศวกรรมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์การออกแบบกราฟิกหรือสถาปัตยกรรมการบัญชีลักษณะเด่นมากของคุณคือมีความสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีกับงานใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการหาทางออกที่สร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง